ครับวันนี้ก็ พามาดูรถใหม่กันหน่อยนะครับ ปานเจริญการช่าง สองพันยี่สิบสี่ นะครับคันนี้ อันนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับ อันนี้เป็นของเอ่อเถ้าแก่จากวังหินนะครับ วังหินศรีสะเกษนะครับ เกี่ยวอยู่ที่บ้านโตรยนะครับคันนี้ นี่เป็นข้าวเบานะครับกขสิบห้านะครับ เถ้าแก่ก็ปีนี้ก็เอามาสองคันนะครับ เอาปานเจริญกับตอเจริญมานะครับ ปานเจริญนี่กำลังเอามาใหม่นะครับสดๆร้อนๆนะครับ ใหม่แกะกล่องนะครับคันนี้ เป็นรุ่นใหญ่นะครับ ต่อเจริญนะครับกำลังเดินมานะครับต่อเจริญ ถือว่าไปได้ดีนะครับ ผ่านการช่างนะครับ